โดยรวมนะ ชุดนี้ชุดยกประตูนะครับเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับมอเตอร์เกียร์อันนี้มีเผาข้างศพนะครับ เตาตัวนี้จะเป็นแบบ5หัวฉีด3หัวเผานะครับ5หัวฉีดนี่หัวเผาด้านข้างศพนะครับ แล้วก็อันนี้ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันเราใช้ประมาณ400ลิตรนะฮะ400ลิตรนะครับเป็นน้ำมันดีเซล B7 นะครับ หรือว่าจะใช้ B10 ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้หัวพ่นไฟเผาหัวศพนะครับจะเป็นแบบ2 stage นะครับเป็น2หัวฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม แล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับภายในห้องเผานะครับพัดลมช่วยในการเผาไหม้นะครับ โดยรวมนะฮะ นี่ครับอันนี้วัดอุณหภูมิห้องเผาควันนะฮะ หัวเผาวนจะเป็นเผาควันจะเป็น ตัวดีเซล2หัวฉีดเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นระบบหัวใหญ่นะครับ นะครับดูงาน เป็นงานบูรณะ เมรุนะครับจากเมรุเผาถ่าน เป็นเตาไฟฟ้านะครับ บูรณะคือการทุบอาคาร ทั้งหลังเลยเปลี่ยนอาคารใหม่ทั้งหลังเลยนะ เราใช้รากฐานเสาเข็ม เจาะ นะครับ แล้วส่วนตัวปล่องก็มีการบูรณะใหม่เป็นปล่องเลสนะครับสูงอยู่ประมาณ7 เมตรฮะ7 เมตร นะครับ อาคารนี้คืออาคารที่บูรณะเพิ่มเติมมาใหม่นะครับ นี่ครับกองทุน ของ โรงไฟฟ้านะครับ โรงไฟฟ้ากองทุนของโรงไฟฟ้านะครับตัวนี้ นะครับ บริษัทผู้ผลิตผู้ทำก็เป็นบริษัทอิศวภาเอนจิเนียร์นะครับบริษัทอิศวภาเอนจิเนียร์ นะครับ ดูโดยรวมรอบๆอาคารทำใหม่นะครับ รอบ อยู่ในการ ตกแต่งเก็บข้อรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ด้านข้างนะ แล้วก็
เดี๋ยว อ๋อตรงนี้
อันนี้คือด้านข้างเผาแบบตรงนี้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูเผาจริงๆตัวจริงมันอยู่นี่ด้านหลัง นะครับตรงนี้
ที่ใช้ไฟฟ้าเหรอ
เดี๋ยวลอง
ใช้น้ำมันครับผม เป็นใช้น้ำมันอยู่ข้างหลังเดี๋ยวอยู่
ความร้อน
มันแต่
ครับ
ครับ
ว่าเป็นแบบไร้ควันใช่ไหม
ตั้งแต่เราเล่น
ใช่มันมีเนี่ยครับตรงนี้เต่าควันจะขึ้นไป
อันนี้ คือเผาธรรมดานะนี่คือเผาศพทั่วไป
ควันจะน้อยกว่าปกติครับ
เราต้องการจะเร่งให้มันเร็วขึ้นหมายว่าวันนี้จะมีศพที่สองมาศพแรกมีศพสอง เราปรับได้ ลองดูครับดูเราต้องการเร่งนะวันนี้เราต้องการเร่ง นะครับ เราต้องการเร่งเร็วที่สุดนะครับ เบาวันนี้เผาไม่รีบ อันนี้เราเผาเล็ก ครับเผารีบเผาไม่รีบนะครับ น้ำมันกินศพหนึ่งก็ประมาณ40 ลิตรตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
น้ำมันอะไร ใช้น้ำมันอะไร
น้ำมันดีเซลใช่ พอใส่ศพก็ปิดเลยแล้วก็สัก40 นาทีก็ไป นะครับ ประตูก็จะเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเผาเรื่อยๆไฟมีข้างหลังสักอันเลยนะที่ไม่ต้องเอียงก็ได้
มีไฟ ของตรงนี้
เร่งได้แต่ข้างบนก็เหมือนกันข้างบนมีแรงมีเบาแต่ข้างบนจะใหญ่กว่า
แล้วเป่า
เป่าเดี๋ยวให้ดูเดินให้ดูข้างหลังต่อนะครับทีละ step นะ ตอนนี้เราจะดูศพต้องดูช่องนี้นะครับดูช่องนี้ เนี่ยมีช่องให้ดูนะครับมีช่องนี้ นี่ไฟเลยครับไฟ
เพราะผม present ไม่ค่อยเก่งเนี่ยให้เท่าแก่ออกมาเลย
ต้อง
เพราะเรื่องระบบอย่างนี้ผมไม่ค่อยรู้
เดี๋ยวผม ปิด
แล้วมีป้าย
ครับ
มีครับอยู่ด้านนี้ครับ
อันนี้เรามีระบบระบายความร้อนเตาด้วยนะฮะแล้วก็เราดูที่ถ้าเผาศพห้องนี้ที่อุณหภูมิขึ้นมา68แล้วห้องเผาควันก็จะขึ้นตามมาด้วยกัน
ครับผม
นะครับเราดูแค่ตรงนี้เป็นหลักนะครับโอเค
อันนี้เราทางวัดนี่คือใครเป็นคนเจ้าหน้าที่ดูแล
มีหลวงพี่เขาดูแลอยู่เดี๋ยวทางวัดจะส่งคนมาแนะไอ้ทางนี้จะ
ครับ เพียนได้ไหม จริงอุณหภูมิยังไม่ได้นะหรอก ถ้าประมาณสัก300จะดี มันเรายังไม่ได้พกเตาเลย ถ้า300แป๊บเดียวที่ว่าเริ่มลามมาแต่ถ้า300แป๊บเดียวแต่อย่างเงี้ยเรายังเราใช้ปิดเพราะ นะ ต้องรอให้ลง แต่ทีนี้อุณหภูมิอะ ต่ำๆอะ
พี่เอาหน้าด้านหน้า
นี่ 200 200 300นี่ ทีนี้ยังไม่ลด เนี่ยยังไม่ลดไม่ลง เริ่มลดแล้ว
ได้นะ
มีโชว์ข้างๆนี่ไปข้าง
ได้ครับ
สองข้างนะสองข้างนะได้ไหม นี่เผาควันเราปิดอยู่นะ แต่ถ้าเราอัดมากๆลงที่มีเทพพนมอ่ะควันเยอะนะครับบอกไว้ก่อนถ้าอย่างเงี้ยสบาย
อย่างนี้ยังไงมันก็ควันน้อยกว่าเสาถ่านอยู่แล้ว
ได้ เอามีระบบเผาควันอยู่
เฮ้ยมันมีอะไรตกลงมาอ๋อตะกอนไฟ อ่า
พอแค่นี้พอไม่ต้องเยอะ ครับ
แล้วถ้าเผาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่ง
จริงๆเราใช้หัวเดียวพออย่าไปใช้สองเปลืองน้ำมันเยอะเวลาเท่ากันใช่ด้านหลังก็ได้ข้างก็ได้
ใช้ข้างหลังนะ
แต่ถ้าอย่างนี้ก็จะเร็วขึ้น แต่ต้องดูเรื่องโลงสองควันแต่ถ้าโลงเนี้ยได้เลยแล้วเทพพนมเราไม่ได้เอาออกอ่ะเป็นเรื่อง กับนี้ต้องเอาเทพพนมออกใช่ใหญ่ๆเอาออกเลยพี่เพราะเดี๋ยวนี้ของงัดหมดหาโลงก็ไม่ใส่
ไม่
ใช่
เวลามันเผามันเป็นน้ำแล้วมันพอดับนี้มันก็จะติด
เห็นไหม เขาจะมาเรื่อยๆเนี่ย15 นาทีนะ ถ้าประมาณ20 ถึง 30ถ้าอุณหภูมิในนี้มันไม่ชื้นนะวุดเดียว
หมดเลย
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือไหม้คนละไหม้กะโหลกแล้วถ้าเป็นลงถ้าเป็นคนกินอ่ะ ไหม้กะโหลกแล้วเอาปิดเดี๋ยวดำพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวดำเห็นไหมตอนนี้เราไม่ควรเปิดตอนนี้เทสเราเปิดแล้วเดี๋ยวดำควันยังไงก็ต้องออกอีกอ่ะ
อ๋อเลยนะ
ใช่มันต้องมีบ้างไง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราดูที่ตาแมวเราไม่ต้องไปเปิดเราดูที่อะไรอากาศภายนอกเข้า
เรา
อากาศเย็นเข้าเมื่อไรก็ต้อง เขย่งควันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะเย็นมันดันร้อนเนี่ย
สองพันติดเลยป่ะครับ โอเคหายไป เอออย่างนี้พอรับได้อย่างนี้พอรับได้เลย
ไม่เยอะน้อย
บางเลยล่ะพี่ ถ้าอย่างนี้พอรับได้รับได้เลยนะรับได้